ตอนนี้เนี่ยตู้คอนเทนเนอร์ของเราเนี่ย ล้อมกรอบบ้านหนองจานไว้หมดละ หนองหญ้าแก้วเราก็ล้อมไว้จนกระทั่งมันมีนักข่าวจากอัลจาซีราเนี่ย ไปสัมภาษณ์คนเขมร ทำไมตู้เต็มไปหมดเลยไอ้คนเขมรไอ้ผู้หญิงคนนั้นก็บอกอู้ประเดี๋ยวอันตอกระอันตัวประเด็นทิ้งใจแบงกระเด็นสนามปรินติไอ้รัฐอันตัวบอกไอ้นักข่าวบอกใจเย็นเฮียเครื่องแปลภาษาแม่งแปลไม่ทันมึงต้องค่อยๆพูด ก็หมายความว่ามันบอกว่าบ้านมันอยู่ในนั้นมันเข้าไม่ได้เพราะทหารเสียมาตู้มาวางขึงลวดหนามไว้อยู่อย่างนี้มันจะเข้าไปบ้านมันได้ยังไง ไอ้นักข่าวอัลจาซีราแม่งก็เสือกเชื่อไอ้วันที่เขมรมันหนีกันมาเนี่ยมาอยู่บ้านหนองจานหนองหญ้าแก้วเนี่ย ว่าจริงๆเนี่ยเราเปิดรับขึ้นมาแต่เปิดรับเพียงบางส่วนพอ UN มันเห็นจังหวะมาปุ๊บก็วิ่งเข้ามาที่ประเทศไทยก็บอกไทยช่วยโค่นต้นไม้หน่อยได้ไหม ช่วยโค่นป่าไม้หน่อยได้ไหมและเอาพวกเขมรมาอยู่ทุกคนมีเต็นท์นอนกันแดดกันฝนหมด มันไม่เคยขอบคุณเราเลยมันทำให้เห็นว่ามันอยู่แผ่นดินเรามันกินข้าวของเรา มันใส่เสื้อผ้ามันกินยากินอาหารกินน้ำของเรามันไม่เคยสำนึกเลย บางคนเดินมาเนี่ยมานอนตายก็มี เด็กที่กำลังจะตายในอ้อมอกแม่แม่ตายไปแล้วแต่นอนกอดอกคนไม่รู้ก็แบกไปเผาแล้ว จังหวะสัปเหร่อเห็นพอดีบอกไอ้เด็กยังหายใจอยู่ก็เอาไอ้เด็กคนนั้นมาแล้วก็อะไรครับแล้วก็มาให้กินข้าวมารักษา ทุกวันนี้เด็กคนนี้ โตอยู่ในพลเมืองเป็นพลเมืองไทยอยู่ในไทย ได้สัญชาติไทยไปแล้ว แล้วเด็กคนนี้แหละครับที่ได้เล่าเรื่องราวต่างๆของคนเขมรฉีกหน้าคนเขมรทั้งหมด เพราะเขาได้สัญชาติไทยไปแล้ว แล้วเด็กคนนี้ในหลวงทรงรับเลี้ยงเอาไว้ในพระบรมราชูปถัมภ์ทรงเสียให้เรียนปัจจุบันนี้ก็ทำงานอยู่ที่เมืองไทยมีครอบครัวเป็นคนไทยหมดแล้ว เขาเล่าเหตุการณ์ให้หมดเลย เพราะว่าก่อนเขาที่จะหลุดจากไอ้แคมป์ตรงนั้นได้เนี่ยก็มีคนเล่าให้ฟังมาเขาเริ่มโตไงเขาอยู่มาหลายปีตรงนั้นนะ อยู่มาหลายปีจนกระทั่ง ไอ้ฮุนเซนเนี่ยนะครับนอกจากที่จะฆ่าคนกัมพูชาฆ่าคนเขมรไปแล้วเนี่ยมันยังลากเวียดนามเนี่ยเข้ามาฆ่าคนเขมรอีก นอกจากจะไล่ฆ่าทหารเขมรแดงแล้วเนี่ยพลเมืองของพลเรือนมันก็โดนฆ่าอีกมันหนีกันมาอีก เดินทางตีนเปล่ามาเนี่ยเกือบ300 โล บางคนก็ตายในระหว่างทางบางคนก็มาตายเอาที่แคมป์ตรงนี้พอดี เสื้อผ้ามานี่เหม็นขี้เหม็นเยี่ยวไปหมดเดินตากแดดตากฝนกันมาเสื้อผ้าก็เก่าชุดเดียวน้ำก็ไม่อาบ พอเราเลี้ยงดูปูเสือมันเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็เอาวัยรุ่นของมันเนี่ยมาฝึกทหารเพื่อที่จะไปอะไรเพื่อที่จะให้มันเนี่ยกลับไปรบกับเวียดนามเพื่อไปทวงคืนแผ่นดิน เราฝึกมันเสร็จเรียบร้อยแล้วเราช่วยมันไปรบ เราใช้หน่วย838ไปรบอยู่ในเขมรเสร็จเรียบร้อยเราสามารถผลักดันให้เวียดนามถอนกำลังกลับไปได้ ไอ้ฮุนเซนจับปืนกระทืบคนเขมรร่วมกับเวียดนามอยู่ดีๆพอทหารไทยหน่วย838เข้าไปพร้อมคนเขมรที่ฝึกอาวุธจากบ้านเรา ไอ้ฮุนเซนหักหลังเวียดนามทันทีก็หันปากกระบอกปืนไปไล่เวียดนามต่อ พอไปไล่เวียดนามเสร็จมันก็มีคนกลับไปบ้านไอ้พวกที่อพยพมาก็เดินทางกลับไปอยู่ในเขมรก็ มีจำนวนหนึ่งเท่านั้นที่อยากจะกลับไปบ้านตัวเองแล้วเสร็จปุ๊บเรียบร้อยหลังจากที่มันกลับไปอยู่บ้านมันเพียง2 ปีเท่านั้นพี่น้องครับ ไอ้เขมรแม่งมาฆ่าคนไทยตามแนวชายแดน ฆ่าข่มขืนฆ่าเด็กแม้กระทั่งเด็กนะครับไม่กี่เดือนมันก็เอามีดปลายปืนแทงจนเด็กตายเสร็จมันเผาบ้านเผาเมือง มันเผาบ้านพลเรือนแถวนั้นทิ้งหมด จนทหารของเราต้องออกไปรบไล่มันต่อเราสอนมันและมันตอบแทนบุญคุณเรานี่คือสิ่งที่เราไปทวงแผ่นดิน ให้มันมีอยู่แล้วมันมาตอบแทนคุณกับเรางี้นี่คือคนเขมร พวกมึงมันแดกหมาแล้วแทนที่มึงจะรู้จักบุญคุณเหมือนหมาแทนที่มึงจะฉลาดพอๆกับหมา วันนี้มึงเลวร้ายยิ่งกว่าหมาอีก คำว่าตอบแทนสำนึกบุญคุณไม่มี วันนี้มึงกลับมาทำร้ายคนไทย มึงกลับมาฆ่าคนไทยมึงกลับมาเหยียบธงชาติไทยซึ่งแน่นอนความแค้นนี้ไม่มีวันอะไรมาล้างได้ ไม่มีอะไรมาล้างได้ต่อให้เขมร บอกอยากจะกลับมาคืนดีประเทศไทยไม่ต้องครับ พวกมึงมีสิทธิ์อะไรมาเหยียดหยามแผ่นดินกูแม้ทำเป็นรวยโชว์ฉีกบงฉีกแบงค์จะแดกยังไม่มีเลย ชีวิตพวกมึงกว่าจะไปซื้อมาม่ามาซองหนึ่งได้เนี่ยมึงต้องทำงานกันทั้งเดือนนะมึงมาดูหมิ่นมึงมาเหยียดหยามสถาบันกูไม่ได้แล้วมึงมาดูหมิ่นเหยียดหยามสถาบันกูเป็นไงกูก็ต้องล่อมึงคืน อย่างน้อยความจริงที่มันปรากฏก็คือไอ้สีหมุนียืนพนมมือเจอหมายังไหว้ อยู่เงี้ยคุยกับไอ้ฮุนเซนไอ้ฮุนเซนนี่มือตกไปแล้วนะ ไอ้ฮุนมาเน็ตก็ยืนเนี้ยสีหมุนีนี่ไม้ค้ำเลยใช้ไม้ค้ำเลยแล้วพอเวลาเดินนะไอ้ฮุนเซนก็เดินอย่างเงี้ยไอ้ฮุนมาเน็ตก็เดินแบบเดินอย่างเงี้ยไอ้ฮุนมาเน็ตยังให้เกียรติก็ยังเดินแบบสำรวม ไอ้ฮุนเซนนี่เดินแบบลูกพี่เลย แต่สีหมุนีนี่ไม่เอาไม้ค้ำลง ยังยืนพนมมือเดินไปส่งไอ้ฮุนเซนก้มแล้วก้มอีกก้มแล้วก้มอีกพอก้มเสร็จไอ้ฮุนเซนฮุนมาเน็ตขึ้นรถไปก็แทนที่จะเอามือลงบอก เหนื่อยไม่เลยครับยังค้ำอยู่อย่างนั้นนะแล้วก็หันไปมอ งจนรถไอ้ฮุนเซนแม่งออกพ้นประตูวังไปเนี่ยแม่งถึงบอกเด็กๆมาช่วยเอาไม้ออกหน่อยแม่งเมื่อย ต้องถอดไม้ออกจากแขนเสื้อเพราะมันเป็นไม้ค้ำยกมือไหว้ไม่ว่าเสือกทำตัวเป็นขี้ข้าเขาอีก ยอมยกอำนาจตัวเองในการบริหารประเทศให้กับฮุนเซนเรียบร้อยคนที่เอาสีหมุนีขึ้นมาก็ฮุนเซนไง มีบางคนบอกเฮ้ยทำไมประเทศไทยแม่งผลิตอาวุธเองได้ทำไมไม่นู่นไม่นี่วะคือเราพูดได้ไม่มาก การที่เราผลิตอาวุธเองได้เนี่ยคุณอย่าคิดว่าทั่วโลกเขาจะชื่นชมเรานะ อย่างน้อยก็ไอ้กันคนหนึ่งแล้วล่ะที่ไม่ happy เพราะถ้าเราผลิตเองได้อีกหน่อยไปยังไงมันก็ไม่ได้ซื้อกับมันไง คือคนไทยเนี่ยแม่งเก่งมาก เรื่องปลอมเลยนะโอ้โหจีนสู้ไม่ได้อะ ถ้าเกิดไทยไทยแลนเดอร์เราได้ปลอมสินค้าอะไรสักอย่างหนึ่งนะกูบอกได้เลยมึงถึงขั้นต้องเอาแว่นพระมาส่องอะ หรือไม่บางทีอาจจะต้องเชิญบอยท่าพระจันทร์มาดูอะ จีนเนี่ยขยันปลอมของนะปลอมไม่ค่อยเนียน ฝรั่งชอบซื้อโรเล็กเมืองไทยเอาราคาถูกไง มันมีแบบ triple A ด้วยนะราคา 2,500 เรือนนึงอะมาเสมือนเลย เพียงแต่ว่าดูตัวอักษรแล้วก็ดูตัวเลขรหัสมันนะแล้วดูฝาหลังมันนะจะไม่ค่อยเหมือนนะครับคือจะไม่เหมือนเลยอะแม้กระทั่งตุ่มนะครับเม็ดมะยมเนี่ยตุ่มเม็ดมะยมเนี่ยก็นะครับคมกริบเลยนะแต่แม่งก็ไม่คมเท่าของจริง น้ำหนักก็ไม่ได้แต่ถ้าจับผ่านๆเนี่ยคือใช่นะฮะ อเมริกาจับตามองอาวุธไทยนะป๋าเขาจับตามองนานแล้วแต่ว่ามันไม่มีเงื่อนไขอะไรที่ไปผูกมัดเอาไว้เราก็ผลิตเองได้ นะครับบางทีการซื้ออาวุธจากต่างประเทศก็มีเงื่อนไขนะฮะห้ามทำซ้ำห้ามผลิตอะไรอย่างเงี้ยถ้าจะซื้อเขาต้องห้ามผลิตนะ มันมีก็เหมือนกับรถยนต์เราอะ รถยนต์เราโรงงานเราก็มีโรงงานประกอบรถยนต์โรงงานผลิตรถยนต์เราก็มีสุดท้ายเป็นไงครับเจ๊ง ตอนนี้เหลืออยู่ยี่ห้อเดียวแต่ไม่ใช่ผู้ผลิต 100% ก็คือไทยรุ่งยูเนียน ก็ไปอิงรูปแบบของอีซูซูมานั่นแหละมันก็ไม่ 100% ไม่ใช่ไทยแท้ ถ้าไปฟังข่าวเขมรน่ะผมจะแนะนำอย่างหนึ่งนะ ไม่มีข่าวจริงหรอก คุณดูเด็กขนาด18 คนที่มันกลับไปมันยังทำ AI ลงจากเครื่องบินคนแม่งเต็มพรึดเลยเต็มรันเวย์เลยโบกธงเด็กวิ่งมากอดจูบรูปร้องไห้เงี้ยเขมรคุณไปเอาอะไรกับมันมากมาย มันก็จะบอกได้พรุ่งนี้มันก็บอกคนไทยเที่ยวเต็มนครวัดมันก็พูดได้ ฟังเขมรไปฟังหมาเห่าดีกว่ายังจะเพราะกว่าเลย ถ้าเกิดสงครามใหญ่ยังไงไทยแลนด์ก็พลิ้วไหวได้ครับ โอ้แต่แม่งก็ลำบากนะ เราก็ลำบากนะ ถ้าจีนซัดอเมริกาเนี่ยอย่างน้อยแม่งต้องดึงเราเข้าไปเกี่ยวข้อง ดึงเขมรเข้าไปเกี่ยวข้องเป็นสงครามอ่ะเขมรมันมีผู้นำคนเดียว ผู้นำมันต้องการอะไรมันทำได้หมดขนาดออกกฎหมายมันออกกฎหมายในส้วมได้มันนั่งเขียนกฎหมายอยู่ในส้วมแล้วก็โทรไปหาลูกชาย ให้ลูกชายร่างมาแล้วให้กลับมาให้มันเซ็นไม่บังคับเป็นกฎหมายไม่ต้องผ่านสภาแค่คำพูดของไอ้ฮุนเซนคนเดียวก็เป็นกฎหมายแล้วอะตัดทอนงบไอ้ด่าน ข้างบ้านเรียนฟรีให้เด็กไทยได้เรียนได้ไหมป๋าประเทศไทยไม่ได้หรอก ประเทศไทยเนี่ยนะครับเป็นประเทศที่มีคุณธรรมสูงมักจะเห็นขี้ดีกว่าไส้ รู้ไหมครับว่ากฎ UN กฎข้อที่22เกี่ยวกับเรื่องเด็กต่างด้าวเนี่ย เราถูก UN บีบจนเราต้องทำคือให้สิทธิ์กับเด็กต่างด้าวอะ เพื่อแลกกับตำแหน่งใน UN มีคนบางคนก็ยังต้องยอมทำ เด็กไทยไม่ได้เรียนหนังสือเด็กกู้กยศงวดสุดท้ายแม่งกู้ไม่ได้หาเงินเรียนจบปริญญาตรีไม่ได้ ก้มกราบก็แล้วร้องไห้ก็แล้วเดินลุกหนีหมด แล้วเดินลุกหนีไม่ว่าหยิบกล้องมาถ่ายด้วยถ่ายเป็นคลิปถ่ายเป็นรูป นี่คือความ ของระบบราชการไทย แต่กับเด็กเขมรเด็กพม่านี่กอดกันจังเลยต้องเซลฟี่ต้องลงโซเชียลฉันเป็นครูนะคะ ฉันสงสารเด็กค่ะ แต่ลองย้อนกลับไปถามตัวเองดูว่าเด็กในหมู่บ้านมึงมาเรียนหนังสือครบแล้วทุกคนหรือยัง วันนี้มาอุ้มเด็กไทยใครจะไปดังอ่ะ แต่ถ้ามึงอุ้มต่างชาติเมื่อไหร่มึงอุ้มต่างด้าวเมื่อไหร่แล้วมึงเป็นคนดีทันทีเลย ไม่ว่ามึงจะมาจากไหนก่อนแต่ถ้ามึงบอก สงสารเด็กเขมรเท่านั้นเองอ่ะโอ้โหปั๊มหัวใจกันให้วุ่นวายกันไปหมดเลย ทำไมต้องสนใจกับ UN ครับป๋าเด็กไทยอ่อนอ่านออกไม่ออกเขียนไม่ได้ก็เราก็เอาตำแหน่งใน UN ไงมีคนอยากจะได้ตำแหน่งในนั้น ก็ต้องยอมทำตามกฎข้อที่22กฎบัตรข้อที่22แล้วก็ให้เขมรมาเรียนให้เด็กต่างด้าวมานั่งเรียนแล้วก็เสียงบประมาณเสียค่าอาหารกลางวันเสียค่าชุดนักเรียนคือวันนี้ถ้าจะถามว่าแล้วมึงไม่สงสารเด็กเด็กมันไม่รู้เรื่องเด็กมันเป็นผ้าขาวแล้วมึงดูเด็กพอเราให้มันมาเรียนเสร็จโตขึ้นได้จับปืนมายิงเราเนี่ย ฉะนั้นถ้าใครมาบอกว่าเอ้ยเราต้องมีมนุษยธรรมผมก็จะบอกคำเดียวสั้นๆเลยว่า ไอ้พวกนักวิชาการส้นตีนเนี่ยไม่รู้แม่งเป็นคนเขมรหรือโคตรเง่าสักหลาดแม่งต้องเป็นเขมรมาก่อนหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ คือคำว่าเขมรโบราณนะมันไม่มีเขมรมันเพิ่งมีประเทศมา75ปี และแม่งใช้เขมรเพื่อมาไม่กี่ปีนี้เอง ไอ้เขมรนี่มันเปลี่ยนชื่อประเทศมันตั้ง 3-4 รอบนะคุณรู้อ่ะ รอบแรกเลยก็คือประเทศเขมร และต่อมาก็เป็นอะไรฮะประเทศกัมพูชา และต่อมาก็เป็นสาธารณรัฐกัมพูชา แล้วต่อมาก็เป็นเขมรแล้วก็เปลี่ยนเป็นกัมพูชาของมันเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาของมันอยู่อย่างเงี้ยมันเปลี่ยนเรื่อยๆฉะนั้นเขมรโบราณมันไม่มีมันมีแต่ของโบราณมีแม้กระทั่งรองผู้อำนวยการท่องเที่ยวของประเทศเขมรเนี่ย ประมาณวันที่9หรือวันที่10เมษายนปี68เนี่ย มันยังออกมาแถลงเลย สวัสดีค่ะสวัสดีคนประเทศไทยทุกคน ดิฉันมรานตัวเนี้ยเปรียต้นโปย รองผู้อำนวยการ สมาคมนักท่องเที่ยวแห่งประเทศกัมพูชา มีความประสงค์อยากจะขอเรียนเชิญพี่น้องประชาชนคนไทย ได้เดินทางมาเที่ยวงานโจยทนำเฉมยของประเทศเขมร มาชมสิ่งก่อสร้างวัตถุโบราณ มาดูปราสาทนครวัดซึ่งเป็นปราสาทที่เป็นของขอมโบราณมันยังพูดคำว่าขอมโบราณอยู่เลย ขนาดรองผู้อำนวยการน่ะมันยังบอกเลยว่าเป็นของขอมโบราณมันไม่ได้พูดสักคำว่าเป็นเขมรโบราณมันมีแต่ไอ้นักวิชาการส้นตีนบ้านเราเนี่ย มีแต่เขมรโบราณแล้วแม่งดูถูกคนสยามดูถูกคนไทยแล้วพวกนี้มักจะเล่นวลี แม่งบอกคนไทยสมัยก่อนเนี่ยอยู่ที่ราบสูง แล้วคนเขมรเนี่ยมาดึงคนของไทยเนี่ยลงมาที่ราบลุ่ม แล้วแม่งเป็นระดับด็อกเตอร์ด้วยนะ ไม่รู้แม่งจบมหาวิทยาลัยไหนมาไม่รู้นะถ้ารู้นะกูจะเผามหาลัยแม่งทิ้งเลยมึงปล่อยคนอย่างนี้ออกมาพูดได้ยังไงวะประวัติศาสตร์ไม่ใช่ของใหม่ เราเคยอยู่ที่ราบสูงมาก่อนก็พ่อขุนรามคำแหงก็อยู่นู่นสุโขทัยนู่นนะไม่สูงได้ยังไงอยู่ทางเหนือ มันไม่ได้มาอยู่เหมือนสมัยกรุงศรีนี่แต่การที่พ่อขุนรามคำแหงเนี่ยที่ประกาศว่าเป็นราชอาณาจักรเนี่ย ตอนนั้นจะอยู่ที่ราบสูงแล้วต่อมาเนี่ยสมัยหลานพระเจ้าชัยวรมันที่6หรือที่7เนี่ยเขาก็มารู้จักเขาก็มา ทำการค้าเขาก็มาผสมพันธุ์กันนะระหว่างคนสุโขทัยกับพวกเนี้ยเขาก็มามีเชื้อกันมาแล้วก็พามาหากินกันที่ราบลุ่มเขาก็ไหลลงมาเรื่อยๆจนเกิดอาณาจักรละโวอาณาจักรอู่ทองตอนนั้นไหลมาอยู่ที่ราบลุ่มกันหมดแล้ว แต่พวกที่ราบสูงชาวสุโขทัยเขาก็ยังอยู่ตรงนั้นเขาก็มีก็เหมือนกับไทยใหญ่กับไทยเรานี่แหละก็เหมือนกันไทยใหญ่เขาก็อยู่ของเขาอยู่ตรงนู้นอยู่ที่ราบสูง ไอเรามันก็ลงมาที่ราบลุ่ม ก็ไม่ได้เห็นมีอะไรแปลกเลยไม่มีเขมรสักคำ แต่ไอ้นักวิชาการทั้งหลายที่แก่นั่งหัวงอกทั้งหลายเนี่ยไอ้ที่ทำเขียนหนังสือแล้วมาหลอกคนอ่านเนี่ยมาพูดง่ายๆว่าหลอกคนซื้อไปอ่านต้องไปเผาทิ้งตำราพวกนี้ไอ้นักวิชาการส้นตีนพวกนี้ พอเรามาอยู่ที่ราบลุ่มพอเปลี่ยนจากอาณาจักรอู่ทองมาเป็นละโวใช่ไหมหรือละโวมาอู่ทองแล้วมันถึงจะมาเกิดอาณาจักรอโยธยา พอมันมาเกิดอาณาจักรอโยธยาเสร็จก็เป็นอาณาจักรอยุธยา แล้วตอนนั้นคนไทยแม่งคุยได้หลายภาษา และโดยเฉพาะอย่างยิ่งตอนนั้นในสมัยกรุงศรีอยุธยาเนี่ยตอนนั้นเจริญเติบโตมากมีการทำการค้ากับคนจีนมีการทำการค้ากับชาวเปอร์เซียเส้นทางสายไหมมันเกิดขึ้นตั้งแต่ตอนนู้น เปอร์เซียก็เป็นเส้นทางสายไหมของเราแม้กระทั่งคนในอาณาจักรกรุงศรีก็ยังพูดภาษาอาหรับได้เลยภาษาเปอร์เซียก็พูดได้คนเปอร์เซียก็มารับใช้ในราชสำนักกรุงศรีคนจีนก็มารับใช้ในราชสำนักกรุงศรีมีเยอะแยะ เป็นนายท่านายอากรเก็บอะไรเก็บภาษีเกลือเก็บภาษีนู่นนี่มีเต็มไปหมดเราทำการค้ากับจีนมานาน แต่ที่มันมุ่งเน้นไปที่รัชกาลที่3เพราะตอนนั้นเราคบค้าสมาคมกันอย่างจริงจังมีสถานทูตมีอะไรกันอย่างเต็มรูปแบบก็เลยเริ่มต้นจากตรงนู้น แต่ตรงนู้นคือสมัยกรุงศรีเนี่ยเรารู้จักจีนมานานแล้วค้าขายกันมานานแล้ว นะครับไม่ใช่ว่าเพิ่งจะมีไม่ใช่แต่ที่เขานับกันอย่างเป็นทางการก็ในสมัยรัชกาลที่3นั่นเราถึงนับเป็นทางการแต่จริงๆมันก่อนหน้านั้นเยอะ